ร้านข้าวต้มแห้งคุณนิด สาขาลำปางนะคะ พิกัดอยู่เยื้องพุทธสถานนะคะ ที่ลำปาง ห้าแยกหอนาฬิกานั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ กว้างขวางโอ่อ่านะคะ เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงทุกวันนะคะ นี่เลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆ นะ ที่นั่งเยอะแยะเลยนะคะ สำหรับวันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างนี่นะคะ เราสั่งต้มเลือดหมูนะคะ หมูกรอบอร่อยมากนะคะ ต้องสั่งเลยนะคะ เมนูหมูกรอบ เมนูข้าวต้มแห้งรวมไข่ออนเซ็นนะจ๊ะ รวมไปถึงบะหมี่คลุกหมูรวมไข่ออนเซ็นด้วย นี่ข้าวต้มแห้งนะ รวมหมูนี่มาแล้วนะคะ สำหรับต้มเลือดหมูนะ นี่ค่ะ หมูกรอบนะคะ ต้องสั่งเลยนะ ข้าวต้มแห้งนี่พร้อมน้ำจิ้มเสิร์ฟมาแล้วนะจ๊ะ นี่หมูกรอบน่าทานมากๆ หลังจากที่เราได้เมนูนะคะที่เราสั่งเรียบร้อยแล้ว เราก็ทานกันเลยค่ะ เป็นไงคะ คลีนคือหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ร้านเปิด 7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมง รีบมากันนะคะ